อย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ ลากรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา
ทดสอบ ทุกคนประนมมือ ลดมือลง ขอเชิญทุกคนนั่งลงได้ค่ะ เด็กๆนั่งลงให้เรียบร้อยนะคะ ลำดับต่อไปเป็นพิธีเจิมหนังสือ ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณาเจิมหนังสือค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายธีรพัฒน์เครือมั่น ผู้แทนนักเรียนนำบทสวดไหว้ครูขอเรียนเชิญค่ะ
นักเรียนทุกคนประนมมือ ปาเจ ราจาริยาโหนติง คุณุตารา นุสาสกา ข้าขอประนดน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้กอบเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิง กะเรเต เต ทินโน วะเท นามา มิหัง
เด็กๆทุกคนเอามือลงได้ค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายณัฐกรสุขพรายกล่าวคำปฏิญาณตนขอเรียนเชิญค่ะ เด็กๆทุกคนยืนขึ้นค่ะ ทั้งหมด แถวตรง
ขอให้นักเรียนทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย
เราคนไทย
ใจกตัญญู
ใจกตัญญู
รู้คุณชาติ
รู้คุณชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
เรานักเรียน
เรานักเรียน
จะต้องประพฤติตน
จะต้องประพฤติตน
ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน
ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน
มีความซื่อสัตย์
มีความซื่อสัตย์
ต่อตนเองและผู้อื่น
ต่อตนเองและผู้อื่น
เรานักเรียน
เรานักเรียน
จะต้องไม่ทำตน
จะต้องไม่ทำตน
ให้เป็นที่เดือดร้อน
ให้เป็นที่เดือดร้อน
แก่ตนเองและผู้อื่น
แก่ตนเองและผู้อื่น ขอเชิญทุกคนนั่งลงได้ค่ะ เด็กๆนั่งลงให้เรียบร้อยนะคะนั่งพับเพียบนะคะเดี๋ยวเราจะมากราบคุณครูพร้อมกันนะคะ เด็กๆทุกคนประนมมือ กราบ เด็กๆก้มกราบค่ะ เงยหน้าขึ้น เอามือวางไว้ที่ตักค่ะ แล้วนั่งนิ่งนะคะ ลำดับต่อไปขอเชิญตัวแทนนักเรียนฝ่ายปฐมวัยนำดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไหว้ครูค่ะขอเชิญตัวแทนทั้ง5คนค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนนักเรียนระดับชั้นปฐมวัยปีที่ 3 นำพานดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไหว้ครูค่ะ
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ขอเรียนเชิญค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้
เด็กๆบนเวทีนะคะนั่งลงให้เรียบร้อยนะคะ
ครูมีบุญคุณจะ
พนมมือค่ะทุกคนพนมมือ
ท่าน
กราบ
สอนเรา อบรมให้เรา
เงยหน้าขึ้น หยิบพานส่งให้กับคุณครูค่ะ
ให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้
พนมมือ กราบ
คุณที่สามงด
เงยหน้าขึ้น เชิญลงจากเวทีได้ค่ะ
ใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
โรคและภัยอย่ามาแผ่ว
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนนักเรียนระดับชั้นปฐมวัยปีที่ 2นำพานดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไหว้ครูค่ะ
สุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศล
เด็กๆบนเวทีนั่งลงให้เรียบร้อยนะคะ
มีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมี
เสร็จแล้วพนมมือค่ะพนมมือ กราบ เงยหน้าขึ้น หยิบพานส่งให้กับคุณครูค่ะ พนมมือ กราบ เงยหน้าขึ้น เชิญลงจากเวทีได้ค่ะ
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางเทียนแสวง
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนนักเรียนระดับชั้นประถมวัยปีที่ 1 นำพานดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไหว้ครูค่ะ
ดิน เอ๋ยดินไร้ค่า
ขอเรียนเชิญค่ะ
ใคร หนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตขาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานฐานดาวเด่นนภา
เด็กๆบนเวทีนั่งลงให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วพนมมือค่ะ
เป็นห่วงคน
พนมมือ
ปั้นดาวหรือเปล่านะ
กราบ กราบลูก
เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ
กราบลงไปเลยค่ะ เงยหน้าขึ้น หยิบพานส่งให้คุณครูค่ะ พนมมือ กราบ เงยหน้าขึ้น เชิญลงจากเวทีได้ค่ะ
โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้ว ผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ
เด็กๆนั่งให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมากราบคุณครูพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ
เพียงสัญญา จะรักดีก็สุขใจ
เด็กๆนั่งพับเพียบให้เรียบร้อยค่ะ
เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
ทุกคนประนมมือ ประนมมือค่ะ กราบ เด็กๆก้มกราบลงไปที่พื้นเลยค่ะ เงยหน้าขึ้น เอามือวางที่ตักค่ะ เด็กๆทุกคนนิ่งนะคะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญมิตรวลีลักษณ์สืบต้อย คุณครูอาวุโส ได้กรุณาให้ข้อคิดกับนักเรียนในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการ คณะภราดา คณะครู และเด็กๆที่น่ารักทุกคน ข้าพเจ้านางวลีลักษณ์สืบต้อย คุณครูตะนะคะรู้สึกเป็นเกียรติที่มีโอกาสให้ข้อคิดกับเด็กๆในวันไหว้ครูในวันนี้ วันไหว้ครูนับเป็นวันสำคัญที่เด็กๆระลึกถึงพระคุณของครู แสดงความเคารพและสักการะผู้มีพระคุณ ครูเป็นผู้เสียสละ ชี้ทางให้แสงสว่างแก่เด็กๆเป็นผู้ให้ความรู้ให้กับศิษย์ทุกคนด้วยความเมตตา และความปรารถนาดี เกิดขึ้นในวันประจำครูนะคะในประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. 2499 จากคำปราศัยของจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการอำนวยการคุรุสภากิติมศักดิ์ในขณะนั้น ต่อมาได้มีการจัดวันไหว้ครูขึ้นเป็นครั้งแรก ในวันที่ 16 มกราคม 2500 ครูจึงเป็นบุคคลที่ทำหน้าที่ที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติ สมัยก่อนคุณครูจะเป็นผู้ให้ความรู้ เทคโนโลยีต่างๆยังเข้าไม่ถึง ความรู้ที่ได้มาจากการถ่ายทอดโดยบุคคล เป็นทักษะเฉพาะ เป็นการปฏิบัติการผู้เชี่ยวชาญ ครูจึงเปรียบเหมือนเป็นแม่คนที่สองของเด็กๆแม่คนแรกก็คือแม่ที่อยู่ที่บ้านนะคะ ครูเป็นคนให้ความคิดสติปัญญาและชี้แนวทางสว่างให้กับเด็กๆ สิ่งสำคัญคือพานไหว้ครูของเด็กๆจะประกอบไปด้วย เด็กๆทราบไหมคะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เก่งมากค่ะ ประกอบไปด้วยดอกมะเขือ หญ้าแพทย์ ข้าวตอก และดอกเข็ม สิ่งต่างๆเหล่านี้เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆเคยเห็นจากการเรียนรู้ในห้องเรียนใช่ไหม เก่งมากค่ะ ดอกมะเขือเด็กๆรู้ไหม ความหมายของดอกมะเขือที่โน้มตัวต่ำลงมานะไม่ชูดอกขึ้นไปข้างบน ก็หมายถึงการอ่อมน้อมถ่อมตนของเด็กๆนั่นเอง หญ้าแพรก หญ้าแพรกคืออะไร หญ้าแพรกก็สิ่งที่เจริญงอกงาม แพร่กระจายไปทั่ว เหมือนกับเด็กๆ เมื่อได้รับความรู้แล้วเด็กๆก็แพร่กระจายไปทั่ว ดอกเข็ม ดอกเข็มสีอะไรคะ สีอื่นมีไหมคะ ค่ะ ดอกเข็มมีทั้งหลายสีนะคะ สีแดงหรือสีต่างๆที่เด็กๆได้เห็น ความหมายของดอกเข็มก็คือ มีปลายแหลมคม ปลายแหลมคมยังไงคะ แสดงว่า ให้สติปัญญาของเด็กๆแหลมคมเหมือนกับดอกเข็ม เคยชิมดอกเข็มไหมคะ ดอกเข็มมีรสอะไรคะ เก่งมากค่ะ ดอกเข็มมีรสหวาน ทำไมถึงมีรสหวาน ก็แสดงว่า จ้าทำให้ชีวิตของเด็กๆสดชื่น เหมือนความหวานของดอกเข็มนั่นเอง ข้าวตอก น่าจะไม่รู้จัก รู้จักไหมคะ เก่งมากค่ะ ข้าวตอกเป็นสัญลักษณ์ของความมีระเบียบวินัย เหมือนกับที่คุณครูได้ปลูกฝังเด็กๆให้มีระเบียบวินัย บางครั้งอาจจะดื้อบ้าง ไม่ดื้อบ้าง ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามาอยู่ในโรงเรียนแล้วเด็กๆทุกคนต้องมีระเบียบวินัยเหมือนข้าวตรอก อย่าเหมือนข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว เบ่งบานไหม ไม่แตกฉานนะคะ แต่ปัจจุบันนี้พานของเด็กๆอาจจะไม่มีดอกไม้ต่างๆที่คุณครูตาได้กล่าวมาแล้ว จะมีอะไรแทนคะ ตุ๊กตา ผักผลไม้ ตามเทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เด็กๆยังไงคะ ระลึกถึงพระคุณครูนั่นเอง สุดท้ายนี้ คุณครูก็ขอให้เด็กๆทุกคน มีความสุข และเป็นเด็กที่มีพลเมืองดีต่อไป ถ้าโตขึ้นไป มีความรู้มีความสำเร็จก็ระลึกถึงพระคุณครูนะคะ วันนี้ขอให้เด็กๆทุกคน มีความสุข พระเจ้าอวยพรเด็กๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เด็กๆทุกคนพนมมือค่ะขอบคุณครูตะพร้อมกันค่ะขอบคุณค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกคนร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีทุกคนเชิญยืน เด็กๆยืนขึ้นค่ะทั้งหมดแถวตรง ขอเชิญทุกคนนั่งลงได้ค่ะ เด็กๆนั่งลงให้เรียบร้อยนะคะ พิธีการไหว้ครูในวันนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะขอขอบคุณพระดากุล
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิด